สวัสดีค่ะ ช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ยายจ๋าก็จะพามาเอากระชายตรงที่เรา ไอ้นี่ไว้นะคะ ที่ยายจ๋าบอกว่าเวลาเราจะกินเนาะ ช่วงนี้ยายจ๋าก็เลยแบบ อืม มันอยู่นานแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็อยากจะ พอดีมีมะเขือพวงที่เก็บมาเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวยายจ๋าปิดน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวแกะให้ดู เวลายายจ๋าจะเอาไปใช้ยายจ๋าก็จะเนี่ยค่ะ อันนี้ยายจ๋าเด็ดออกมาแล้ว อ่า ก็ ก็เด็ดตามไอ้นี่เลย อันนี้ก็จะเอาไว้ไปปลูกต่อตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นขิงนะคะ เพื่อนบ้านให้มายายจ๋าก็เอามา มาเอาน้ำพรมๆไว้ก่อน เอารวมไว้กันกับกระชายนี่แหละ เดี๋ยว พอเวลาเราพร้อมที่จะเอาไปปลูก เดี๋ยวเราก็ไปปลูกพร้อมกันเลย หากระถางหาดินอะไรก่อนให้เรียบร้อยก่อน วันนี้ยายจ๋ายังไม่อยากลงสวนเต็มตัวเพราะจะไปธุระอยู่ ธุระไม่เสร็จมัน คาราคาซังคาใจค่ะ มันต้องทำให้เสร็จ มันถึงจะมาลงมือทำสวนแบบสบายใจ ถ้าทำธุระไม่เสร็จมันไม่สบายใจ ทำอะไรมันก็ห่วงหน้าพะวงหลังเนาะ ทำธุระให้มันเรียบร้อยก่อนนี่ค่ะ ก็เด็ดก็หักเอาแบบนี้เลย เราจะใช้เท่าไหร่เราก็มาหักเอา มันเด็ดเอาแบบนี้เนาะนะคะ วันนี้ยายจ๋าจะแบบ อืม เขาเรียกว่าอะไร ผัด อืม เขาเรียกว่าอะไรคะ อ่า ผัดเผ็ดเหรอ ผัดเผ็ดไก่ ผัดแบบปลาป่า ผัดแบบใส่กระชาย ใส่พริกไทยดำ ใส่ เออ ใส่พริกไทยอ่อน ใส่พริกไทยอ่อน แล้วก็ใส่มะเขือ ใส่กระชาย หั่นหั่นเป็นเส้นนะคะ ยายจ๋าก็เรียกไม่ถูก อืม ยายจ๋ามีไก่อยู่ในตู้หน่อยนึง ทำแต่อาหารเป็นพืชผักมาหลายมื้อละลูก เขาก็เนาะ เด็กบางทีมันก็ยังอยากกิน อะไรที่เป็นเนื้อสัตว์อยู่ อย่างยายจ๋ายังไงก็ได้ ผัดผักกินกับข้าวก็ได้ เพราะว่ายายจ๋าจะพยายามลดเนื้อสัตว์ แต่เด็กเขา ขนาดยายจ๋าบอกว่าแม่ทำไอติมมะม่วงไว้ เขาบอกโอ้ไอติมก็มีแต่ผักแหละบอกไอติมอะไรจะมีแต่ผัก แม่แม่ปั่นมะม่วง ใส่กับกะทิกับนมเฉยๆ เขาบอก แม่ทำก็มีแต่ผักอะไรเขาบอก แต่จริงก็จะเอาผักเคลไปปั่นใส่ด้วยค่ะ ทำไอติมมะม่วงผักเคล ยายจ๋าว่าจะลองทำดูอยู่ เดี๋ยวเด็ดผักเคลไปปั่นใส่กับไอติมก่อน ไอติมมะม่วงที่ทำไว้แล้วเอามาปั่นใหม่ใส่ผักเคลไปด้วยนะคะ เออลองดูดีกว่า ได้กินผักในไอติม ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง <laughs> ต้อง ต้องหาวิธีกินผัก ในมื้ออาหารของเราให้มันได้มากที่สุดค่ะ อย่ากินแต่เนื้อสัตว์ อย่ากินแต่ไอ้นี่มากเกินไป อายุมากแล้วค่ะ <laughs> อายุมากแล้วเราต้อง เราต้องกินพยายามเอาผักทุกอย่างไปปะปนในมื้ออาหารของเราเนาะ นี่ค่ะ ก็เด็ดแบบนี้แหละ แม่จ๋าก็จะเด็ดไป น่าจะพอแล้วมั้งเราจะไปหั่นเป็นเส้นๆ เอ่อ เจ๊จ๋าว่าจะเอาไปเผื่อเดี๋ยวจะทำแกงเขียวหวานด้วยมะเขือพวงมันมีเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมะเขือเปราะเจ๊จ๋ายัง ยัง ยังไม่ได้ปลูกแบบ จริงๆจังๆเลยค่ะมีแค่เก็บต้นที่มันเกิดในแปลงไปลงปลูกบ้างแต่มันกลายเป็นมะเขือขื่นหมดเลย มะเขือขื่นหมายถึงมะเขือที่แบบว่ามันใส่ส้มตำนะคะ เป็นมะเขือใส่ส้มตำหมดเลย ก็เลยแบบว่ามะเขือมะเขือไม่ค่อยมีกินยายจ๋าไม่ค่อยได้ปลูกมะเขือมีแต่บ้านใหญ่เขาปลูกนะคะยายจ๋าก็ไปอาศัยเขากิน เพราะว่าเขาปลูกแบบ เขาไม่ต้องการดูแลมากนะคะคือปลูกอะไรก็ได้ที่ให้ดูแลน้อยที่สุด ค่ะเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวยายจ๋าเปิดน้ำล้าง นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำก็โดนโทรศัพท์ของยายจ๋าอีก นะคะเดี๋ยวเราก็เอาไปล้างในบ้านอีกทีนึงอันนี้ก็คือล้างดินออกเนาะ ได้จ๋าว่าใส่แบบนี้ดีกว่าเดี๋ยว กองเขาออกก่อนฉีดน้ำฉีดดินเขาออกก่อน เขามาใส่กระมัง มังนี้ มังนี้ก็เอาเข้าบ้าน อันนี้ก็ฉีดดิน แล้วน้ำเขาจะได้ไม่ขังเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างที่ข้างในอีกทีหนึ่งอันนี้คือล้างดินออกนะคะ นี่ค่ะเวลายายจ๋าจะใช้ยายจ๋าก็ทำแบบเนี้ย กระชายตรงเนี้ย มันคุ้มจริงๆปลูกกระชาย ปลูกหนเดียวเดี๋ยวยายจ๋าจะต้อง ผลเนี้ยยายจ๋าจะต้องเอาไปลงไว้เยอะๆละ ไม่ได้ละเดี๋ยวทำธุระเสร็จยายจ๋าตั้งใจทำสวนละ ลงกระชายไว้เลย ตอนนี้ยายจ๋าเหมือนหล่อแหละ มันทำอะไรแบบไม่มีมันเลื่อนลอยอ่ะตอนเนี้ยพอยายจ๋าไม่ได้ลงผักเต็มที่ยายจ๋าทำอะไรแบบเลื่อนลอยมากเลย มันมันมันเป็นอะไรที่แบบพอเริ่มจะกลับบ้านต่างจังหวัดปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะพอเริ่มจะกลับบ้านปุ๊บพอไม่ลงผักแล้วยายจ๋าจะ ทำอะไรไม่จริงจังเลื่อนลอยเลาะแหละแบบไม่อยากจะ ทำนู่นทำนี่ ทำไม่เต็มที่พูดง่ายๆตอนนี้ทำสวนไม่เต็มที่เลยมัน ถ้าเราไม่ค่อยได้ทำแล้วมันจะเริ่ม เริ่มไม่อยากจับเพราะเราจับแล้วเราต้องละมือไปทำนู่นทำนี่มันก็เลยกลายเป็นว่าทำไม่เต็มที่แล้วมันก็ไม่อยากทำมันไม่อยากทำถ้าทำก็ทำให้มันเต็มที่ลงลุยไปเลย มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะยายจ๋าเป็นคนยังไงก็ไม่รู้ ถ้าไม่ทำก็คือนิ่งๆเลยค่ะค่ะนี่ค่ะยายจ๋าเทให้ดู ก็ได้ประมาณนี้เนาะกระชาย ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พามาเก็บกระชายไปทำกับข้าวเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ